บอกเลยว่างานเยอะมากนะครับ แล้วก็กำลังจะเตรียมเปิดกล้องนะครับซีรีส์นะครับ
อืม
Enigma 2 นะครับ บอกเลยว่าแฟนๆ ก็รอดูนะครับ แล้วก็รอดูเช่นกันนะครับ รวมไปถึงนะครับธุรกิจส่วนตัวนะครับ ร้านขนมนะครับมากะลองนะครับซูรีก็ไปได้สวย
อืม
มีแผนว่านะครับจะขยายสาขาเพิ่มอีกด้วยคุณผู้ชม ล่าสุดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังจะมีการ collab นะครับ ระหว่างนะครับซูรีนะครับ กับน้องหมีเนยนี่เลยบัตเตอร์แบร์คุณผู้ชมโอ้ยน่ารักมากก็คือถ่ายทำไปแล้วนะ
นี่ ใช
ก็ไม่รู้ว่าโดนน้องหมีเนยตกหรือเปล่านะครับมีโอกาสเจอนะครับหนุ่มวินนะครับก็ต้องไปถามกันสักหน่อยรวมไปถึงนะครับอัปเดตนะครับผลงานที่ประเทศไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยครับ
่
ช่วงนี้อยู่ไทยเยอะครับผมแล้วก็จริงๆเดี๋ยวเสาร์นี้ก็ไปมาเลเซียแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวมีสิ้นเดือนก็มีไปประเทศเกาหลีเรียกว่าไปเติบโตในเครื่องบินอีกครั้งหลังจากที่แบบห่างหายไปนานส่วนไปประเทศเกาหลีสิ้นเดือนเนี่ยก็ไปรับรางวัลเป็น Rising Star Award ครับ Outstanding Star ดีใจครับเกินฝันเหมือนกันเนาะคือตั้งแต่เราเข้าวงการมาแรกๆเราก็ไม่ได้คาดฝันเลยว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้รับรางวัลกับเขาอย่างเงี้ยครับแต่พอแบบมัน beyond ไปถึงแบบรางวัลต่างประเทศมันก็ทำให้เหมือนเป็นแบบแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานต่อไป เต็มที่ครับเต็มที่ทั้งสองด้านเลยนะไม่ใช่แค่วงการธุรกิจอย่างเดียวแต่ว่าในวงการบันเทิงเองเราก็เต็มที่มากๆในธุรกิจเองเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดโหต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราแบบอยากทำมากๆแล้วก็แบบรอคอยมากๆจริงๆโปรเจกต์นี้เรามีการประชุมกันมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจนถึงวันที่แบบเราถ่ายทำวันที่แบบจะปล่อยตัว ad ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปถ่ายปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยคนเต็มกองผมเลยคือทั้งออฟฟิศเนี่ยไม่ทำงานเลยมาอยู่ที่กอง ทุกคนอยากเจอน้องเนยมากแล้วพอแบบเราก็ได้เจอน้องเนยครั้งแรกเหมือนกันก็รู้สึกว่าโอ้โหน้องน่ารักมากๆครับ สัมผัสถึงความน่ารักความสดใสที่แบบมันธรรมชาติมากๆใช่มันธรรมชาติมากๆขนาดเราแบบเราเห็นเองตอนแรกเราก็แบบน้องน่ารักดีนะเห็นผ่านในโซเชียลอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอตัวจริงปุ๊บเหมือนเราโดนตกอ่ะเหมือนเราแบบว่าอยู่ในห้วงความน่ารักของน้องเลยอะไรเงี้ยครับคือต้องบอกว่ากับน้องเนยเนี่ยครับคือก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์เขาอยู่แล้วเป็นการ collab กันระหว่างแบรนด์ผมกับแบรนด์เขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ยังมี keep contact keep connection กันอยู่คุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับจนเราเกิดไอเดียเฮ้ยตอนนี้เราก็เป็นจังหวะที่เหมาะเพราะว่าร้านเราอยู่ข้างกันด้วยเราก็เลยบอกว่าถ้าเราทำโปรเจกต์ collab กันเนี่ยเราน่าจะทำอะไรได้เยอะนะครับใช่ทุกคนคือเอ็นดูน้องมากแล้วก็แบบช่วยกันเชียร์ช่วยกันแบบว่าผลักดัน acting ของน้องเนยอะไรอย่างเงี้ยครับตอนที่แสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โหน้องก็เก่งมากๆด้วยครับภายในปีนี้คือเป็น Enigma แต่ว่าตอนนี้ที่เริ่มก็คือเริ่มเรียนเริ่มเวิร์กช็อปของ Scarlet Heart ก่อนแต่ว่าจะเริ่มเปิดกองเนี่ยก็คือต้นปีหน้าใช่รอติดตามใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายของ Enigma ให้จบก่อนด้วยครับสำหรับคิวของผมแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะก็เปิดของ Scarlet Heart ต่อเลย